เสริมจมูกรองปลายด้วยเนื้อก้นกบ เสริมจมูกรองปลายด้วยกระดูกอ่อนหลังหู เลือกแบบไหนดี วิธีไหนดีกว่ากัน มาหาคำตอบจากงานวิจัยกันครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข้อมูลและความรู้เรื่องของการทำศัลยกรรมตกแต่ง อย่าลืมกด subscribe กดไลค์และสั่นกระดิ่งเอาไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปความรู้ดีๆจากหมอโฮปครับ สวัสดีครับ หมอโฮปนายแพทย์อธิคมถนัดพจนามาศศัลยแพทย์ตกแต่ง กับ Channel Doctor Hope Plastic Surgery กับความรู้และความจริงในเรื่องศัลยกรรมตกแต่งครับ เทคนิคการเสริมจมูกด้วยการรองปลายซิลิโคนด้วยเนื้อก้นกบและกระดูกอ่อนหลังหูเป็นวิธีที่ได้ยินกันมากในปัจจุบันนะครับ เนื่องจากว่าในอดีตมักจะพบปัญหาปลายจมูกบาง หรือว่าทะลุจากการเสริมจมูกด้วยซิลิโคนอย่างเดียวทำให้ในปัจจุบันมีการเอาเนื้อเยื่อต่างๆ มารองปลายซิลิโคนกันมากขึ้น ทั้งเนื้อก้นกบกระดูกอ่อนหลังหู แล้วก็เนื้อเยื่อเทียมครับ เรื่องของเนื้อเยื่อเทียมผมเคยทำคลิปไว้แล้วนะครับ ลองไปดูได้ครับ ซึ่งเนื้อเยื่อเทียมก็จะมีคุณสมบัติเหมือนกับเนื้อก้นกบต่างกันที่เนื้อเยื่อเทียมจะเอามาจากคนอื่น ดังนั้นในคลิปนี้ผมจะไม่ลงรายละเอียดอะไรเกี่ยวกับเนื้อเยื่อเทียมนะครับ แต่ว่าถ้าใครคิดจะใช้เนื้อเยื่อเทียม ก็สามารถที่จะเอาข้อมูลเรื่องเนื้อก้นกบไปใช้ได้ครับ สิ่งที่หลายๆคนสงสัยแล้วก็เกิดคำถามขึ้นบ่อยๆ ก็คือว่าใช้อะไรดีกว่ากัน ใช้แล้วจะสลายไปไหม ใช้แล้วจะไม่ทะลุเลยใช่ไหม จากข้อสงสัยเหล่านี้ในคลิปนี้ผมก็เลยจะแบ่งข้อมูลออกเป็น สาม ประเด็นก็คือ หนึ่ง เรื่องของอัตราการสลายตัวของเนื้อก้นกบ ประเด็นที่สองก็คืออัตราการสลายตัวของกระดูกอ่อน และประเด็นที่สามก็คือเรื่องของการใช้ซิลิโคนเสริมจมูกที่ยาวลงมาถึงปลายจมูกครับ โดยข้อมูลทั้งหมดที่ผมจะพูดผมอ้างอิงจากงานวิจัยทั้งหมดนะครับ เรื่องที่หนึ่งครับ เรื่องของอัตราการสลายตัวของเนื้อก้นกบ ก่อนอื่นผมอยากจะขอทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าเนื้อก้นกบคืออะไร เพราะว่ามีหลายคนยังเข้าใจผิดคิดว่าเอากระดูกอ่อนตรงก้นกบมาใช้ เนื้อก้นกบที่เอามาใช้ในการเสริมจมูกเป็นเนื้อชั้นหนังแท้ที่ติดไขมันใต้ผิวหนังมาเล็กน้อยครับ จะเรียกว่า dermofat graft หรือว่า dermal fat graft คำว่า dermo หรือว่า dermal แปลว่าหนังแท้ ส่วน fat ก็คือไขมันครับ ดังนั้นมันไม่มีกระดูกนะครับ เนื้อก้นกบก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้ครับ แล้วทำไมถึงจะต้องเอาเนื้อตรงก้นกบ สาเหตุก็คือว่าชั้นหนังแท้ตรงบริเวณนี้หนากว่าส่วนอื่นๆในร่างกายครับ ดูข้อมูลงานวิจัยเรื่องการใช้เนื้อก้นกบมาเสริมจมูกกันครับ ข้อมูลที่ผมค้นได้จะเป็นการเสริมสันจมูกด้วยเนื้อก้นกบครับ ซึ่งข้อมูลเหล่านี้อาจจะไม่ตรงกับเรื่องการเอามารองปลายซิลิโคน แต่ก็มีส่วนที่น่าสนใจและก็จะต้องรู้ครับ นั่นก็คืออัตราการสลายตัวของเนื้อก้นกบในบทความเรื่องของการเสริมสันจมูกด้วยเนื้อเยื่อตัวเองของดอกเตอร์ซอได้พูดถึงเรื่องอัตราการสลายตัวของเนื้อก้นกบเอาไว้ ว่าเนื้อก้นกบจะมีการสลายตัวบางส่วนไปเรื่อยๆ จนถึงเวลา สิบแปด เดือน โดยอัตราการสลายตัวเกิดได้ตั้งแต่ สี่สิบ ถึง เจ็ด จ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วอัตราการสลายตัวที่ว่านี้มันวัดยังไง เมื่อค้นดูงานวิจัยที่เขานำมาอ้างอิงก็พบว่าเป็นการวัดปริมาตรหรือว่าวัดความหนาครับ ในงานวิจัยที่พูดถึงเรื่องของการวัดปริมาตรไม่ได้บอกวิธีวัดที่ชัดเจนนะครับ แต่ว่างานวิจัยที่ใช้วิธีวัดความหนา ก็ได้ใช้วิธีการวัดความหนาด้วยเครื่องอัลตราซาวด์ว่าความหนาของเนื้อก้นกบที่เสริมเข้าไปในจมูกนั้นมีการเปลี่ยนแปลงไปยังไงเมื่อเวลาผ่านไปครับ ซึ่งก็ค่อนข้างแม่นยำครับ โดยสรุปก็คือว่าอัตราการสลายตัวของเนื้อก้นกบก็จะอยู่ที่ สี่สิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ โดยหมายถึงความหนาที่ลดลงครับ เรื่องที่สองก็คืออัตราการสลายตัวของกระดูกอ่อนครับ กระดูกอ่อนที่ใช้ในการเสริมจมูกสามารถนำมาใช้ได้จากสามที่นั่นก็คือผนังกั้นจมูก ใบหู และซี่โครง การเอากระดูกอ่อนมารองปลายซิลิโคนก็เป็นที่นิยมทำกันมาก ก็เพราะว่าสามารถจะเอาออกมาได้สะดวกกว่าส่วนอื่นๆ จริงๆแล้วจะเรียกว่ากระดูกอ่อนหลังหูมันก็ไม่ถูกต้องนะครับ เพราะว่าหลังใบหูไม่มีกระดูกอ่อนครับ กระดูกอ่อนเป็นโครงสร้างของใบหูซึ่งการเปิดแผลเข้าไปตัดเอากระดูกอ่อนออกมาใช้ มักจะเปิดแผลตรงร่องหลังใบหูเพื่อซ่อนแผลเป็นก็เลยชอบเรียกกันผิดๆว่ากระดูกอ่อนหลังใบหูครับ ซึ่งการเปิดแผลเพื่อเอากระดูกอ่อนใบหูจะเปิดจากด้านหน้าก็ได้เหมือนกัน เมื่อได้ค้นข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็พบว่ามีการศึกษาเกี่ยวกับภาวะแทรกซ้อนของการใช้กระดูกอ่อนสับในการเสริมสันจมูก งานวิจัยนี้จะเป็นการรวบรวมข้อมูลงานวิจัยต่างๆ ก็คือทำ Systematic Review และ Meta Analysis โดย ดอกเตอร์คีฮาน โดยข้อมูลเรื่องของการใช้กระดูกอ่อนมีมาจากทุกส่วน คือจากทั้งผนังกั้นจมูก จากใบหู แล้วก็จากซี่โครงครับ เมื่อดูข้อมูลในเรื่องของอัตราการสลายตัวก็มีข้อมูลที่ได้จากงานวิจัยอยู่ สิบสอง งาน พบว่าอัตราการสลายตัวของกระดูกอ่อนจะอยู่ที่ สองจุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ก็น้อยกว่าการใช้เนื้อก้นกบนะสิ ก็ตอบไม่ได้ครับ เพราะว่ามันใช้วิธีการวัดที่แตกต่างกันครับ เมื่อดูวิธีการวัดของงานวิจัย สิบสอง งานนี้ก็จะพบว่าเป็นการวัดโดยการตรวจร่างกาย การเปรียบเทียบรูปถ่ายในระยะเวลาต่างๆ หลังจากการผ่าตัด ซึ่งตัวเลข สองจุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ เป็นอัตราการสลายตัว หมายความว่าในคนไข้ หนึ่งร้อย คน มีการสลายตัวประมาณ สองจุดห้า คน นั่นก็คือเป็นการบอกว่ามันเกิดหรือว่าไม่เกิดการสลายตัว ไม่ได้เป็นการวัดความหนาที่ลดลงเหมือนในงานวิจัยเกี่ยวกับเนื้อก้นกบ มาถึงประเด็นสุดท้ายครับ เรื่องที่สามก็คือเรื่องของการใช้ซิลิโคนเสริมจมูกที่ยาวถึงปลายจมูก สังเกตไหมครับว่าทำไมถึงได้ยินเรื่องของการเสริมจมูกด้วยเทคนิครองปลายด้วยเนื้อเยื่อต่างๆอยู่บ่อยๆ ทำไมไม่ค่อยได้ยินเรื่องเทคนิครองสัน นั่นก็เพราะว่าซิลิโคนมักสร้างปัญหาที่ปลายจมูก ไม่ว่าจะทั้งบางและทะลุนั่นเองครับ หลายคนอาจจะไม่เห็นด้วย บอกว่าถ้าเสริมไม่เกินเนื้อรับได้ก็ไม่ทะลุหรอก ถูกต้องครับ ถ้าเสริมปลายด้วยซิลิโคนไม่มากเกินไปก็ไม่ทะลุ แต่ อาจจะไม่ได้รูปทรงจมูกอย่างที่คนไข้ส่วนใหญ่ต้องการครับ จากบทความเรื่องของการใช้ซิลิโคนเสริมจมูกโดยดอกเตอร์คิมในปีคศสองพันสิบแปด ได้พูดถึงข้อเสีย สี่ ข้อของการใช้ซิลิโคนรูปตัว L หรือว่าแบบมีขา ไม่ว่าจะขายาวหรือขาสั้น ซึ่งหนึ่งในสี่ข้อนั้นก็คือมีความเสี่ยงต่อการทะลุทั้งที่ปลายจมูกและในรูจมูก เนื่องจากว่าปลายซิลิโคนจะยาวจนสร้างแรงตึงให้กับผิวหนังที่ปลายจมูก ส่วนอีกสามข้ออื่นๆก็จะเป็นเรื่องของลักษณะปลายจมูกที่ไม่เป็นธรรมชาติ ถามว่าอัตราการทะลุเกิดขึ้นมากน้อยแค่ไหน ข้อมูลในบทความนี้บอกว่าอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่แปด ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่ได้ระบุว่าซิลิโคนที่ใช้นั้นมีรูปร่างยังไง มาต่อกันที่อีกบทความหนึ่งครับ เรื่องของภาวะแทรกซ้อนจากการใช้วัสดุสังเคราะห์เสริมจมูกโดยดอกเตอร์ชอยในปีคศสองพันยี่สิบ ซึ่งมีการรวบรวมอัตราการทะลุของซิลิโคนจากงานวิจัยหลายๆงาน ผมก็ได้ไปดูรายละเอียดของแต่ละงานครับ ก็พบว่ามีทั้งการใช้ซิลิโคนเสริมเฉพาะสันจมูกโดยไม่มีซิลิโคนที่ปลายจมูก ใช้ซิลิโคนแบบมีขาและก็แบบไม่มีขาครับ บางงานวิจัยไม่มีข้อมูลการติดตามคนไข้หลังการผ่าตัด เมื่อผมคัดเลือกเฉพาะงานวิจัยที่มีข้อมูลเรื่องของการติดตามอาการของคนไข้ แล้วก็มีการใช้ซิลิโคนที่ยาวจนถึงปลายจมูก พบว่าซิลิโคนแบบมีขามีอัตราการทะลุ สิบถึงสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แบบไม่มีขา สี่เปอร์เซ็นต์ และผู้วิจัยให้ความเห็นที่ตรงกันว่าต้องไม่ให้ซิลิโคนที่ปลายจมูกหนาเกินไป ซึ่งพอสรุปได้ว่าการใช้ซิลิโคนยาวถึงปลายจมูกสามารถทำได้ถ้าเหลาหรือเลือกรูปร่างซิลิโคนที่พอดีไม่เกิดแรงตึงที่ปลายจมูกมากเกินไป แต่ก็มีข้อควรระวังอยู่ก็คือ ข้อมูลนี้มีการติดตามอาการคนไข้นานที่สุดอยู่ประมาณ สาม ปีกว่า สั้นที่สุดที่ หก เดือน ทำให้บอกไม่ได้ครับว่าถ้านานกว่านี้จะเป็นยังไงครับและเรื่องของการทะลุเป็นเพียงแค่หนึ่งในสี่ข้อเสียของการใช้ซิลิโคนที่ยาวมาถึงปลายจมูก ข้อเสียอื่นๆอีกสามข้อก็จะเกี่ยวกับเรื่องของรูปทรงก็คือ อันที่หนึ่งหลังการเสริมมีโอกาสที่ปลายจมูกจะเชิดขึ้น อันที่สองก็คือปลายจมูกที่โด่งขึ้นจะไม่ได้สัดส่วนกับเนื้อโดยรอบทั้งเนื้อปลายจมูกเองและปีกจมูก และสุดท้ายก็คือปลายจมูกจะยุบตัวลง สันจมูกจะกระดกขึ้นเพราะว่าซิลิโคนมีแรงกดที่ปลายจมูกเหมือนกับคานกระดกครับ สุดท้ายนี้ผมขอสรุปข้อมูลจากทั้งสามประเด็นดังนี้ครับ เนื้อก้นกบมีอัตราการสลายตัว สี่สิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นตัวเลขของความหนาที่ลดลง การใช้กระดูกอ่อนทั้งสามส่วน ซึ่งก็คือผนังกั้นจมูก กระดูกอ่อนใบหู และกระดูกอ่อนซี่โครง รวมๆกันแล้วมีอัตราการสลายตัวที่ สองจุดห้า สองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นตัวเลขของจำนวนคนที่เกิดการสลายตัว การเสริมจมูกโดยซิลิโคนยาวถึงปลายจมูก ไม่ว่าจะเป็นแบบมีขาหรือไม่มีขา มีโอกาสทะลุได้ สี่ถึงสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นอยู่กับความตึงของเนื้อปลายจมูก โดยจะสัมพันธ์กับความหนาของซิลิโคนที่ปลายจมูก แต่ก็ไม่ทราบนะครับว่าถ้าเกิน สาม ปีไปแล้ว โอกาสทะลุจะเพิ่มมากกว่านี้หรือไม่ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ทะลุ การเสริมจมูกโดยมีซิลิโคนที่ปลายจมูก ไม่ว่าจะเป็นการรองปลายหรือไม่ก็ตาม จะไม่ได้รูปร่างของจมูกที่เป็นธรรมชาติ จากข้อมูลทั้งหมดนี้ลองตัดสินใจกันดูนะครับว่าการเสริมจมูกรองปลายด้วยเนื้อก้นกบหรือกระดูกหลังหูมันดีหรือไม่ เหมาะกับคุณหรือไม่ครับ และถ้าต้องการให้ผมประเมินแนวทางการทำศัลยกรรม สามารถแอดไลน์ Official at sign Doctor Hope หรือคลิกตามลิงก์ใน description ได้นะครับ อย่าลืมนะครับ ช่วยกด subscribe กดไลค์และสั่นกระดิ่งเอาไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปความรู้ดีๆจากหมอโฮปครับ ฝากติดตามเพจ Doctor Hope Plastic Surgery และ Website ดร โฮป พลาสติกเซอร์เจอรี่ ดอท คอม ด้วยนะครับ ซึ่งจะมีความรู้ดีๆแบบนี้เช่นกันครับ ถ้ามีคำถามอะไรถามมาในคอมเมนต์ได้ครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ